วันนี้เราจะมาโชว์วิธีการทำคลิปเรียวนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ มีน้องเขาโทรเข้ามาเขาอยากจะทราบว่าวิธีการทำคลิปเรียวเนี่ยทำยังไงนะคะ พี่จุ๋มก็จะโชว์ให้ดูนะคะ ครั้งแรกเราก็กดไปที่แอป Facebook นะคะ ตัว F เนี่ยนะคะ กดไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ พามาที่หน้านี้เราก็ กดไปที่ตัวโปรไฟล์รูปของเรานะคะ กดที่ไปรูปของเรา นะคะ มันก็จะพามาที่หน้าโปรไฟล์ นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ add story นะคะ add รูปภาพหรือว่าวิดีโอของเรา คลิปสั้นๆนะคะ ที่มันขึ้นมา ตรงพาไปให้คนดู ทั่วไปอะนะคะ สั้นๆ ไม่มีอะไรมากมายใส่เพลงได้ค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำคลิปเรียว เราก็นำมากดกันที่เรียวเนี่ยนะคะ คนไหนที่ไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆนะคะ ดูวิดีโอนี้ซ้ำๆ แล้วก็จะรู้ว่าทำยังไงค่ะ ทีนี้ เราก็มาดูกันนะคะ เรามีวิดีโอที่เราอัดไว้แล้วนะคะ จะเป็นเต้นหรือว่าจะเป็นรูปภาพก็แล้วแต่นะคะ สำหรับรูปภาพนะคะ เราก็จะใช้ 3-4 รูปภาพก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะหารูปภาพให้ นะคะ สมมตินะคะ เราก็จะมี 1 2 ถ้าเรากดอย่างนี้มันก็จะขึ้นมารูปเดียวถูกไหมฮะ เราก็กดลูกศรกลับไป กดลูกศรกลับไปค่ะ แล้วก็เราก็เลือก multi select multiple นะคะ เลือกหลายอย่าง นะคะ เลือกหลายอย่าง เราก็กดไป 4 รูป รูปที่ 1 แล้วรูปที่ 2 นะคะ แล้วก็เลื่อนไป รูปที่ 3 รูปที่ 4 แล้วเราก็กด next นะคะ กด next กดต่อไปนะคะ พอมาถึงตรงนี้มันก็จะให้เลือกเพลง เพลงที่เป็นใน library ของ Facebook ทั้งหมดเนี่ย ส่วนมากแล้วจะมีลิขสิทธิ์ นะคะ พี่จะสอนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมีเพลงแบบ ที่ เจ้าของเพลงเขาแบ่งเงินรายได้ให้เราด้วย กับลิขสิทธิ์เพลงซึ่งเราใช้ไม่ได้เลยนะคะ เราต้องใช้ลิขสิทธิ์ที่ไม่มีเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ เราก็ดูแบบนี้ค่ะ เราก็กดไปที่ search นะคะ กดไปที่ search ค่ะ S E A R C H นะคะ search คือค้นหา อันนี้เพลงนี้เป็นใน library นะคะของ Facebook ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จะมีบางเพลง ที่ใช้ได้ แต่พี่จะพูดถึงนี่ทีหลังนะคะ แต่เราจะมาใช้เพลงที่เราเซฟไว้นะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการเซฟเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ทีหลังนะคะ อันนี้สมมุติเราใช้เพลงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเสียงนิด นะสมมตินะ เพลงนี้ที่เราเซฟไว้ เซฟแล้วก็รู้ว่ามี เซฟแล้วก็รู้ว่ามีไม่มีลิขสิทธิ์นะคะใช้ได้สร้างรายได้ได้ พอเราใส่เพลงเราพอใจแล้วใช่ไหมเราก็กด next กดต่อไปค่ะ กดต่อไปเราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ มี audio นะคะ มี text มี effect มี sticker แล้วก็มี save ภาพมันก็จะขึ้นค่ะ ภาพมันจะหมุนไปที่ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4แล้วภาพมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะเหมือนวิดีโอนะคะ ทีนี้ เราไอ audio ก็คือเสียง text ก็คือการใส่ตัวหนังสือ effect ก็คือใส่พวก ใส่โบใส่แว่นตาใส่อะไรพวกนี้นะคะแต่เราจะไม่ใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่แล้วเราจะสร้างรายได้ไม่ได้นะคะสติกเกอร์นี่ก็ใส่ได้บ้างเป็นเล็กน้อย แต่เราจะไม่ใส่นะคะ ตรงนี้ก็ ลงมันมานี่ก็คือ save วิดีโอนะคะลองกดดูก็ได้ save วิดีโอมันเป็นยังไง Reel is saved in your draft คือถ้าสมมุติว่าเรามีอะไร สมมุติเรากำลังจะทำ reel นะเผอิญมีคนโทรเข้ามาหรือว่ามีคนมาเคาะประตูเนี่ย เราก็เซฟไว้กดเซฟได้ แล้วเราก็กลับมาทำได้ เพราะมันจะอยู่ใน draft draft ก็คือไอ้ตรงที่เราเก็บไว้นะคะวิดีโอยังไม่เสร็จ ตอนนี้ เราก็ทำต่อใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราก็มาทำต่อเราเติมเพลงไปแล้ว เรียบร้อยแล้วเราพอใจแล้ว เราก็ไปต่อ พอมาถึงหน้านี้เราก็ใส่ข้อความไปตรงนี้นะคะ ข้อความอย่างเช่น ก็จะเรื่องอะไรก็ได้ เล็กๆน้อยๆ เรื่องอะไรตลกๆ เรื่อง วันนี้เพิ่งไปเดินออกกำลังกายมา สมมตินะคะภาษาไทย วันนี้เพิ่งไปเดินออกกำลังกายมา แล้วก็มาได้ยินเสียงเพลงนี้แหมนึกอยากขยับอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใส่ไป แล้วเราก็ลืมที่ลืมไม่ได้คือจะต้องใส่แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กก็จะมี ที่เราเซฟไว้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็น followers นะคะ เป็นคนติดตาม นะคะ แล้วก็ใส่ follower แล้วก็กดไป แล้วก็ กด hashtag อีกทีหนึ่ง นะคะเอามาเรียงกันเรียงตามลงมานะคะ มันจะได้ เวลาเรากด hashtag เดี๋ยวเราลบก่อน พอเรากด hashtag เนี่ย ส่วนมาก ตัวอักษรข้างล่างมันจะขึ้นนะฮะ สร้างรายได้จาก Facebook เห็นไหมฮะ แล้วเราก็กดเลื่อนลงมาข้างล่าง ไปที่ตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัวนี้ hashtag ขึ้นมา มันก็จะมีคลิปปังใช่ไหมฮะ เราก็กดคลิปปัง แล้วก็เลื่อนลงมาต่อ นะคะ คนไหนถ้าพี่จุ๋มทำเร็วไปก็กลับไปดูวิดีโออีก แล้วก็จดไว้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็กด AI เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นะคะ บางคนบอกโหใส่เยอะๆอะไรเงี้ย ไม่ดีอะค่ะใส่เยอะๆไม่ดีพี่สังเกตนะคนที่เขาได้เป็นล้านเนี่ยเขาใส่เล็กน้อยเท่านั้น <laughs> เขาไม่ได้ใส่เยอะ <laughs> นะ เสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะ มากด Public นะคะพอกด Public เสร็จใช่ไหมฮะพอมันสีฟ้าปุ๊บเราก็มากดลูกศร กดลูกศรตรงนี้นะคะกดลูกศรปุ๊บเนี่ยค่ะกดลูกศรแล้วมันก็จะพามาที่นี่ คนไหนที่มีลิงก์กับ Instagram โปรแกรมนะคะ Instagram account คนที่มี Instagram บัญชี Instagram เราก็มา connect ได้ตรงนี้นะคะแต่ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็มาเราไม่แท็กพี่เพิ่มเราไม่แท็กคนนะเนี่ยเขาเรียกแท็ก การแท็กเนี่ยมัน annoy มันทำให้คนเขารำคาญ เพราะมันจะไปโผล่ที่หน้าบ้านเขาอะนะคะคือเขาต้องกดลบทิ้งอะไรทำนองเนี้ยเขาไม่ชอบกัน เพราะฉะนั้นเรารู้ไว้นะคะพี่จุ๋มเรียนจากประสบการณ์ ก็สอนมานะคะก็รู้ว่าคนไม่ชอบก็ใช้เราก็กดไปที่ local location เลย ที่อยู่เราอยู่ที่ไหน เราก็ใส่ที่อยู่ของเราไปแล้วคือ Bedford ใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วเราก็กดต่อลูกศรต่อไปก็คือการใส่ music video นะคะก็กด music video ถ้ามันเป็น dance ด้วยก็ใส่ dance นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็กด save ข้างบนนี้ตรงหัวข้างขวานะคะพอเสร็จแล้วอันนี้เราก็กดแชร์ได้เลย กดปั๊บมันก็จะมาขึ้น อันนี้พี่จุ๋มเลิกก่อนนะคะพอเรากดแชร์ปุ๊บมันจะมาขึ้นที่หน้านี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่จุ๋มเอาออกก่อน discharge นะคะมันจะมาขึ้นที่หน้า พอเรากดแชร์ now ใช่ไหมคะเราก็มา พี่จุ๋มใช้ภาคภาษาอังกฤษนะคะ เพราะเวลาตอนพี่ตั้งเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ วิดีโอของเราก็จะมาขึ้นที่นี่เลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะวิดีโอมันจะขึ้นมาที่นี่ พอเราขึ้นมาที่นี่ปุ๊บ เราต้องมากดไลค์นะคะกดนิ้วโป้งเนี่ยค่ะ เราต้องมากดนิ้วโป้ง แล้วก็มากดคอมเมนต์ กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ทันทีนะ นะคะเราก็ต้องมาเขียนว่า เราเคยทำบุญร่วมกันมา เราได้พบกันอีก แล้วเรามากดไลค์ของเรา เราต้องกดของเรานะคะเพื่อเป็นการช่วยให้วิดีโอของเราไปได้เร็ว ถ้าเราไม่กดคอมเมนต์ไม่กดไลค์เนี่ยคนอื่นจะมองไม่เห็นนะคะการกดไลค์กดคอมเมนต์เนี่ยจะทำให้คนอื่นมองเห็น ส่วนมากพี่จุ๋มก็จะให้หัวใจนะคะกับคนอื่นนะคะเพราะว่าเขาอุตส่าห์มากดไลค์กดแชร์ช่วยเรานะคะถ้าเขาไม่มาเราก็ไม่ได้ แล้วโพสต์ต่อไปมันก็จะขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะก็มีคนมาชอบละนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลงอีก เนี่ยค่ะ เราก็กดไป เนี่ยมันจะทำให้ Facebook เดินทางคลิปมันจะวิ่ง ถ้าเรากดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ โอเคนะคะ ถ้าคนไหนฟังไม่ทันก็กลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จดไว้ แล้วก็ค่อยๆทำตาม step อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่จุ๋มคิดว่าคงไม่เร็วเกินไปนะคะ แต่พี่จุ๋มทำเนี่ยชำนาญมากเลย แป๊บเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็ลองไปดูนะคะ ลองไปดู แล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พี่จุ๋มก็หวังว่าพี่จุ๋มจะคงจะช่วยให้น้องทำวิดีโอคลิปเรียวได้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ ติดต่อได้ที่ Messenger นะคะ หรือว่าไปที่เว็บไซต์จะอุดหนุนพี่จุ๋มก็ไปที่ findlovelygift.uk นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ findlovelygift.uk จะมีกล่องส่งอีเมล ส่งมีโทรศัพท์ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ Sopit Todhunter พี่จุ๋มค่ะ